ถ้าพูดว่าโกรธเหรอ ก็มีหน้าคนบางคนลอยมา จริงๆแล้วเมื่อไม่นานมานี้เราแบบมีคนที่เป็นทั้งเพื่อนทั้งพี่ทั้งน้องกับเราเนี่ยที่เราว่าเราให้ให้ทุกอย่างแทบจะให้แบบให้เหมือนลูกอยู่แล้วอะตอนแรกเราก็นึกว่าเขาแบบ
ค่ะ อืม
appreciate พอเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นเรารู้ว่าหนึ่งเขานึกถึงตัวเองก่อนสองเขาไม่เห็นหัวเราเลยเราโกรธที่เราไปหลงรักหลงเชื่อหลงให้ใจ
ค่ะ
กับคนที่เขาไม่เห็นค่าของมันก็พูดว่าเป็นความโกรธที่แบบที่รุนแรงเราไม่ได้บอกว่าเราดีนะ
ค่ะ ๆ
แต่ถ้าเกิดเขายังไม่รู้ว่าเขาทำอะไรผิดหรือเขาขอโทษสักคำก็ไม่มี ก็ไม่ต้องอยู่กับเราไม่ต้องอยู่ในชีวิตเรา
อืม อืม